สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 15.30 น.กับดิฉันชนนิกานต์ สุพิทยาพรกันสักครู่ กองทัพบกยืนยันใช้สิทธิปกป้องอธิปไตย หลังกัมพูชาโจมตีเป้าหมายพลเรือน ผิดหลักสากล พลตรีวินัย วิทัย สุวารี โฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่ากองทัพบกโดยกองทัพภาคที่ 2 และกำลังสนับสนุนจากกองทัพอากาศ ยังคงยึดหลักปฏิบัติการตอบโต้ในลักษณะจำกัดวง ปฏิบัติต่อเป้าหมายทางการทหารเป็นหลัก เคร่งครัดในกฎกติกาตามหลักสากล เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อประชาชนทั้งสองประเทศ แต่ฝ่ายกัมพูชากลับเลือกเดินทางตรงกันข้ามกัน ใช้อาวุธโจมตีต่อเป้าหมายพลเรือนอย่างไร้ความปราณี อีกทั้งเป็นการละเมิดอนุสัญญาเจนีวาอย่างชัดเจน กรณีใช้อาวุธหนักโจมตีต่อเป้าหมายพลเรือน และสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ได้แก่ ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทโดนตรวน ปั๊มน้ำมันบ้านผือ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ โรงพยาบาลพนมดงรัก บ้านเรือน ทรัพย์สินของประชาชน และศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งการกระทำดังกล่าวไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องที่ไม่อาจยอมรับได้ โดยเฉพาะส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต และทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนที่ไม่ใช่เป้าหมายทางการทหาร กองทัพบกยืนยันจะดำเนินการเต็มขีดความสามารถที่มีเพื่อปกป้องอธิปไตยไทย ภายใต้กรอบกติกาอย่างเหมาะสม เพื่อปกป้องประชาชน เกียรติภูมิของชาติ และศักดิ์ศรีของแผ่นดินให้ได้อย่างดีที่สุด กองทัพภาคที่ 2 รายงานสถานการณ์ล่าสุด ขอความร่วมมืองดลงภาพหลุมหลบภัย บังเกอร์ ภาพจุดสำคัญ หรือบอกพิกัด เพราะตอนนี้เขมรไม่ได้เล็งทหาร แต่เล็งประชาชนเวลา 14.32 น.มีกระสุนปืนคอทหาร กัมพูชาตกใส่ไฟไหม้ป่า ฝ่ายเราตอบโต้ด้วยการใช้โดรน เวลา 14.41 น.ฝ่ายเรายิงตอบโต้ต่อต้านรถถังกัมพูชา ฝั่งสัตโสมเก็บรถถังได้2คัน เวลา 14.49 น.ประกาศด่วน ขอให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลเสาธงชัย และตำบลโศกขามป้อม จังหวัดศรีสะเกษเข้าที่บังเกอร์หลุมหลบภัยโดยด่วน รับชมทันข่าวในช่วงถัดไปเวลา 16 นาฬิกาสวัสดีค่ะ